แล้วเราก็นำปลามาย่างนะคะ เราก็ย่างปลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตำเลยจ้า จ้า ปลาย่าง แล้วเราก็มาตำปลากันเลยจ้า แล้วลอกหนังมันออกนะคะ เราก็ตำไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่น 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ผงชูรส 1 ช้อนชา ตำไปเรื่อยๆ นะคะ ให้เข้ากันดีจ้า ใส่น้ำตาลไป 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ ตำได้สักพักเราก็ใส่น้ำปลาไปนะคะ ก็ตำต่อไปเรื่อยๆจ้า เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราตำคลุกต่อไปจ้า แล้วเราก็มาใส่ถ้วยไว้เลยจ้ะ แล้วเราก็ตำต่อไปนะคะ พริกไปเลยจ้า ผงปรุงรส น้ำตาล ตำไปเลยค่ะ เรามาดูอีกทีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใครอยากได้รสไหนตามใจชอบเลยนะคะ รสหวานหรือรสเค็ม นั่นเสร็จแล้วนะคะ พอเราตำพริกเสร็จ แล้วก็มาซอยหอมนะคะ ซอยหอมเสร็จแล้วก็ไปตำนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองแก๊สค่ะ แล้วก็ตำกระเทียมด้วยจ้ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า เทน้ำมันใส่กระทะเลยจ้า ก็เอาหอมแดงที่เราตำไว้ลงไปทอดเลยนะคะ ทอดหอมแดงให้เหลืองนะคะ เราจะทอดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเจียวไปเรื่อยๆนะคะ จนหอมแดงเราเหลืองนะคะ พอเขาเหลืองได้นิดหน่อยแล้วก็เอากระเทียมลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ ก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนเจียวนะคะ กระเทียมเขาจะได้ไม่ไหม้จ้ะ เจียวไปเรื่อยๆจนเหลือง เริ่มเหลืองแล้วนะคะ พอหอมกับกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วก็ ใส่พริกไปเลยจ้า พริกป่น ปลาป่นนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆจ้า เราไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ใช้ไฟอ่อนผัดไปเรื่อยๆจ้า พริกเราก็ผัดได้ที่แล้วนะคะ แห้งแล้วจ้า อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกปลาย่างจ้า เรามีน้ำพริกหลากหลายชนิดนะคะ อันนี้น้ำพริกเบคอนค่ะ ทำเมื่อวานนะคะ น้ำพริกเบคอน อันนี้น้ำพริกปลาจ้า ปลาแมคโครนะจ๊ะ อันนี้ก็พริกปลาย่างจ้า อันนี้เราเพิ่งทำเสร็จไปจ้า พริกปลาย่าง นี่ก็พริกเบคอนจ้า ผักเราก็จะมีผักกาดดองนะคะ บรอกโคลี แล้วก็โคเชจ้า ถั่ว แล้วก็แตงกวาจ้า มามาจ้า ทานข้าวด้วยกันจ้า